สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนปี 2566 ค่ะ กับช่องมามี Oscar นะคะ ชาวนาคนนี้อัปเดตราคาข้าวอีกแล้วค่ะ วันนี้ขายจริง ขายจริงอัปเดตราคาจริงหน้าโรงสีไปเลย ใครที่บอกว่าราคาข้าวดีมาก ใครที่บอกว่าราคานี้ดีรวยอยู่ได้ อ่ะจะบอกว่าขายไปแล้วทุกคน4ไร่ไม่ได้ดีอย่างที่คิด นะคะเนี่ยบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยทุกคนค่ะเกี่ยวตอนดึกๆเลยนะคะ เกี่ยวขายกันดึกๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ6 โมงแลงนะคะเนี่ย นะบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะนะเก็บภาพมาฝากค่ะทุกคนค่ะแล้วเราไปเบิ่งกันราคาจริงเป็นแบบใดนะคะข้าวบ่ได้หลายค่ะแต่เป็นข้าวหน้าดำนะเป็นนาดำนะคะ4ไร่ตัวนี้เป็นนาดำข้าวเจ้าสดค่ะนะกข15ค่ะเจ้ามะลินะคะกข15ค่ะทุกคนนี่เลยเบิ่งค่ะบรรยากาศนะคะมืดๆ <laughs> มืดๆแบบนี้เลยนะคะลมเย็นๆไปค่ะทุกคนไปที่โรงสีกันเลยลานรับซื้อข้าวนะคะนี่กวาดลงกวาดลงเลย นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ เบิ่งค่ะ นะคะมืดๆแบบนี้แน่ขออภัยนะคะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะมาเบิ่งราคาข้าวกันค่ะทุกคนดูประกอบเลยดูบิลนี้ประกอบเลย เนี่ยค่ะทุกคนค่ะนี่เลยนะคะนะเวลาเข้า 19 นาฬิกานะเวลาออก 19 นาฬิกา 13 นาทีน้ำหนักขาเข้าเท่านี้ค่ะออกเท่านี้นะคะข้าว4ไร่น้ำหนักนะคะอยู่ที่810 กิโลกรัมนะเก็บไว้ทำพันธุ์อยู่นะนิดนึงค่ะนะคะไม่ได้เอามาขายหมดนะคะ4ไร่เก็บไว้นิดนึง ทีนี้ราคานะคะนะณคืนวันที่ 3 พฤศจิกายนปี 2566 ราคานี้ควบรวมในช่วงเช้าของวันที่ 4 ด้วยเนาะตอนสายๆใกล้เที่ยงก็ค่อยไปดูอีกทีว่าราคาเท่าไหร่นะคะราคาอยู่ที่ 10 บาทนะคะ33 สตางค์อันนี้คือคิดเฉลี่ยนะเป็นกิโลนะกิโลละ10 บาท33 สตางค์หรือถ้าคิดเป็นตันนะคะอยู่ที่ 1333 บาทต่อตัน กิโลละ10 บาทนะทุกคนค่ะราคาไม่ได้ดีนะถ้าเท่าที่ขายมาเนี่ยราคาที่จัดว่าดีเนี่ยต้องแตะที่ 12 13เนี่ยถึงเรียกว่าราคาดีอันนี้คือกิโลละ10 บาทนี่ถือว่าราคายังต่ำนะคะที่ขายเขามานี่คือข้าวมะลิได้เนี่ยนะคะก็ขอ15ถ้าเบิ่งเนี่ยอีกจักน้อยค่ะทุกคนค่ะอีกไม่นานนะคะหอมมะลิ105หรือว่าข้าวใหญ่ก็จะออกเต็มระบบรอดูว่าราคาจะได้เท่าไหร่ ก็เลยนะคะได้เงินอยู่ที่ 370 บาทนะคะทุกคน พื้นที่ของทุกคนราคาเป็นเช่นไรอย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะ หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้ไปขายอยู่ที่วังตะมัวนะคะณอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะเฮงเจริญ แปลงนี้อยู่ทางฝั่งโน้นนะคะนะ สำหรับวันนี้ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ